สวัสดีครับพี่ๆสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาตกหมึกตกปลานะ มันไม่น่าจะตกได้ครับ สาเหตุที่ไม่น่าตกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน นี่ครับ พี่ๆนะนักตกปลาคิดว่ายังไงครับเนี่ย แล้วแบบ ในน้ำอะครับ ที่ผมจับเมื่อตะกี้นะ เป็นฟิล์มเป็นเมือกเลยอะครับ ดูดิ เห็นปะรู้ยัง แบบนี้คืออะไร นี่ ทั้งนั้นเลยอ่ะ บางจุดมี ปลาน้อยๆขึ้นมาแบบเกยตื้นนะ อันนี้ผมเดานะแบบไม่มีความรู้นะทุกคน น้ำมันครับ น่าจะเป็นน้ำมันแน่นอนครับ อันนี้แบบเดาแบบไม่มีความรู้เลย เนี่ย ดูดิ เดินไปตรงไหนก็เจอ โอ้โห น้ำมันที่ไหนรั่วก็ไม่รู้ทุกคน เนี่ยครับ นี่ผมอยู่ฝั่งบางเสร่นะ นี่ โหดูนี้ดิชัดเจนไหม เฮ้ย หมดแล้วครับธรรมชาติ นี่ครับ น้ำมันแบบนี้ครับ ถ้าเป็นน้ำมันจริงๆเนี่ยผมว่า กว่าจะ มีฝูงลูกปลาเข้ามาทางชายฝั่งเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะอีกพักใหญ่ๆเลยนี่ เนี่ยครับ ไม่ผมคิดว่าเป็นน้ำมันได้ไง น่าจะเป็นพวกน้ำมันรั่วครับ เนี่ยทั้งนั้นเลย ดูดิ เดินไปตรงไหนก็เจอทุกคน ตามชายฝั่งครับ เนี่ย เห็นไหม นี่ติดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ย น้ำทะเลตอนนี้ผมก็ไม่กล้าจับแล้วครับ มันเป็นแบบ เมือกๆแบบแปลกๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาดูอีกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวผมพาดูอีกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูน้ำดีกว่า นี่ตรงนี้ก็ใช่นี่ นี่ครับทุกคนดูน้ำดิ เห็นปะ มันเป็นไข่ๆเลยเห็นไหม นี่ น้ำเป็นไข่ๆเลยอ่ะกล้องมันจะเห็นหรือเปล่าวะ เห็นปะมันเป็นน้ำเหมือนไขมันนะ โอ้ เรือน้ำมันรั่วที่ไหนเนาะแบบนี้ โอเคครับ คลิปนี้ มาแจ้ง ถือว่ามาแจ้งข่าวสารครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าใช่เรือน้ำมันรั่วหรือเปล่านะครับ แต่ฝั่ง บางเสร่ก็ผมว่าจะต้องมี ผลกระทบกันบ้างแหละครับ ก็อย่างเช่นหาดทรายแก้วครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็ลงเล่นน้ำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีคราบน้ำมันครับ ก็คลิปนี้ไปละ บ๊ายบายทุกคน ยังไงก็จะเล่นน้ำยังไงก็ ลอง แตะๆดูก่อนนะ เผื่อเป็นคราบน้ำมันเดี๋ยวจะคันเดี๋ยวจะแสบกันเดี๋ยวจะแพ้กันครับ โอเค ไปละ